นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธกัมมัฏฐามโมกัมมะจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐามโมกัมมะจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพ แห่งพระสัมมาสัมพุทธธพุทธโกลมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทธพุทธโกลมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทธพุทธโกลมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทธ佛กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรม ให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธพุทโธกรรมัถาโมกรรมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรมัถาโมกรรมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรมัถาโมกรรมะจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธธพุทธโธกรมมัฏฐโมกรรมะจุติสัมพุทธโธพุทธโธกรมมัฏฐโมกรรมะจุติสัมพุทธโธพุทธโธกรมมัฏฐโมกรรมะจุติ สัมพุทธโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธโธพุทธโธกรรมมัทธโมกรรม,มจุติสัมพุทธโธพุทธโธกรรมมัทธโมกรรม,มจุติสัมพุทธโธ พุทโธกรรมัฏฐโมกรรมะจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธพุทโธกรรมัฏฐโมกรรมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรมัฏฐโมกรรมะจุติ สัมพุทธโธพุทโธกรรมัฏถาโมกรรมะจุติสัมพุทธโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธโธพุทโธกรรมัฏถาโมกรรมะจุติสัมพุทธโธ พุทโธกรรม,มัตถาโมกรรม,มะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรม,มัตถาโมกรรม,มะจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันโดยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ